วันนี้ก็มาอยู่กับผมบอลยืนหนึ่ง วิเคราะห์บอลแนวทางบอลบอลเน้นวันนี้ @zcid จัดให้ทุกวัน
แอสตันวิลล่า วิลล่าเอาชนะได้เพียงครั้งเดียวจาก 26 เกมหลังสุดที่เล่นในบ้านพบแมนยูไนเต็ด เสมอ 9 แพ้ 16 โดยเป็นการชนะ 3-1 ในเดือนพฤศจิกายน ปี 2022 ในการคุมเกมแรกของอูไนเอเมรี กุนซือชาวสเปนอย่างเอเมรีจะต้องรอเช็คความฟิตของเอมิเลียโน มาร์ติเนส ผู้รักษาประตูมือหนึ่งซึ่งมีปัญหาเรื้อรังที่หลัง เปาตอเรสเป็นรายล่าสุดที่บาดเจ็บ เช่นเดียวกับไทโรนมิงส์และรอสบาร์คลีย์ขณะที่เจดอนซานโชจะไม่สามารถลงเล่นในเกมนี้ได้ เนื่องจากเป็นการพบต้นสังกัดแม่ แมนยูไนเต็ด ปีศาจแดงเอาชนะได้ 41 ครั้งจากการพบแอสตันวิลล่าในพรีเมียร์ลีก โดย 18 ครั้งในนั้นมาจากเกมเยือน รูเบน อโมริม กุนซือชาวโปรตุเกส ต้องเสียผู้เล่นแกนหลักอย่างไบรอัน เอมเบโม อามัด ดิยันโล และนุสแซ มาสราวี ที่ไปรับใช้ทีมชาติในรายการแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์ นอกจากนี้กาเซมิโร่ก็ติดโทษแบนจากการสะสมครบ 5 ใบเหลือง ขณะที่มัตไทส์เดลิกและแฮร์รี่แม็กควายยังไม่น่าพร้อมคัมแบ็กกลับมา 11 ตัวจริงตามคาด แอสตันวิลล่า 4-2-3-1 เอมิเลียโน มาร์ติเนส แมตตี้แคช เอสรีคอนซา วิกตอร์ ลินเดเลฟ เอียน มาสเซน บูบากากามารา อามาดูโอนานา จอห์น แม็กกิน ยูริ ติเลมันส์ มอร์แกน โรเจอร์ส ออลลี่ วัตกินส์ แมนยูไนเต็ด 3-4-2-1 เซนเนอร์ ลัมเมนส์ เลนี่ โยโร เอเดน เฮเวน ลุค ชอ ดิโอโก ดาลอต มานูเอล อูกาเต้ บรูโน่ แฟร์นันส์ แพทริก ดอกู เมสัน เมาท์ มาเตอุส กุนยา เบนจามิน เชชโก ผู้ตัดสิน ไมเคิล โอลิเวอร์ แอสตันวิลล่าฟอร์มปัจจุบันเหนือกว่าอย่างชัดเจน กระนั้นจากสถิติการพบกันที่ผ่านมากลับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางแมนยูไนเต็ดซะอย่างนั้น มองว่าเกมนี้จะไม่ง่ายสำหรับเจ้าถิ่น ดูแล้วอาจจะสะดุดไม่ชนะในเกมนี้ สวนรองปีศาจแดงไปดีกว่า ผลที่คาด แอสตันวิลล่า เสมอแมนยูไนเต็ด 1-1